วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและโคมาฆประทีปเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมและทางช่อง GBN พระนานาชาติในโครงการอุปสมบทพระนานาชาติหรือ IDOP ได้ปฏิบัติกิจวัตรในการออกบิณฑบาตครั้งแรกเพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ชาวบ้าน วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านระบบซูมติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว Boonnews ประจำวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 กับผมรณกร เอี่ยมคมชัยและทีมข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boonnews ได้ทางสถานี GBN นะครับรวมไปถึงช่องทางที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียนะครับที่คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นั่นเองครับในวันนี้นะครับ Boonnews มีข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญภายในองค์กรนะครับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับข่าวแรกครับเป็นกิจกรรมงานบุญที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและโคมาฆประทีปเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมและผ่านทางช่อง GBN ครับ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและโคมาฆประทีปณห้องทานบดี 5 อาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งถ่ายทอดผ่านระบบซูมออนไลน์และทางช่อง GBN โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีกัลยาณมิตรวินิตพันวิริยรัตน์หัวหน้าชั้นผู้ดำเนินรายการได้นำกราบคณะสงฆ์พร้อมทั้งได้เชิญผู้แทนสาธุชนกล่าวคำถวายพระไตรจีวรกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานกล่าวคำถวายข้าวสารกล่าวคำถวายโคมาฆประทีปและนำกล่าวคำอธิษฐานจิตผ่านระบบซูมออนไลน์ จากนั้นกัลยาณมิตรวินิตพันวิริยรัตน์ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนถวายทานพร้อมทั้งได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมและโคมาฆประทีปถวายแด่ท่านประธานสงฆ์
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา
ตั้งใจกล่าวคาถา
โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
พร้อมเพรียงกันนะครับ สุทินนาง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลในโลกนี้มีอยู่สี่ประเภทบุคคลที่สว่างมาแล้วสว่างไป
วะตเมธานัง
สว่างมาแล้วมืดไป มืดมาแล้วมืดไป มืดมาแล้วสว่างไป บุคคลที่สว่างมาแล้วสว่างไปเป็นอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายไว้ว่า
ธนาอวยพรว่า
เมื่อเทวดาจะต้องจุติ
ขอให้ท่านไปสู่สุคติ
เทวดาทั้งหลายต่างพากันมาอวยพรว่า
ครั้นไปสู่สุคติแล้ว
ขอให้ท่านไปสู่สุคติ
ขอให้ได้ลาภ
ครั้นไปสู่สุคติแล้ว ขอให้ได้ลาภ
ครั้นได้ลาภแล้ว
ครั้นได้ลาภแล้ว
ขอให้ดำรงตนอยู่ด้วยด
ขอให้ดำรงตนอยู่ด้วยดี ภิกษุรูปหีนึ่งกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยถามว่า
ญาณ เทศ
อะไรเป็นดำรงตนอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย
นายแพทย์วรพงษ์ ไพโรจน์
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสตอบว่า
ในนามพระสุธรรมยานพิเทศ
การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นสุคติของเทวดา
ได้เกิดเป็นมนุษย์
การมีศรัทธาในพระธรรมวินัยเป็นลาภ
เป็นสุคติของเทวดา
การมีศรัทธามั่นคงไม่คลอนแคลนเป็นการดำรงตนอยู่ด้วยดี
การมีศรัทธาในพระธรรมวินัยเป็นลาภ
การได้เกิดเป็นมนุษย์มีศรัทธาในพระธรรมวินัย และมีศรัทธามั่นไม่คลอนแคลน
การมีศรัทธามั่นคงไม่คลอนแคลน
ย่อมได้กลับไปสู่ความเป็นสหายของเทวดาทั้งหลาย
เป็นการดำรงตนอยู่พระเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง
ท่านธนบดีทั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ตั้งใจสั่งสมบุญทุกวัน
ตลอดจนบารมีธรรมของพระเดช
ด้วยการให้ทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาทุกวัน
บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว
จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้สว่างมาแล้วสว่างไป
ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย
สำหรับโคมาฆประทีปที่น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ในครั้งนี้
รวมทั้งมหาทานบารมี
จะเป็นการจุดประทีปที่ใช้ในการจุดประทีปออนไลน์
ศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี
2 ล้านดวง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แผ่เมตตาให้ทุกคนทั่วโลกสงบสุข
ขันติบารมีสัจจะบารมี
ร่มเย็น และปลอดภัยจากโรคโควิด
อธิษฐานบารมี
-19 ซึ่งจะตรงกับวันมาฆบูชา
เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีที่ท่านทานบดี
อันตรงกับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาดีแล้ว
โดยถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีผ่านระบบซูมออนไลน์ ณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์
จงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตปะเตชะภาวะปัจจัย
พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมคณะได้เดินทางเยี่ยมชมห้องประวัติและคำสอนคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ ชั้น 4 อาคาร 100 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับ นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ให้การต้อนรับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยคุณสุดาลักษณ์ ชินวิรารัตน์ ประธานชมรมรักบวรรักศีล 5 ปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์และคณะ ในโอกาสเข้าเยี่ยมชมห้องประวัติ และคำสอนคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหาปูชนียาจารย์ ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ณ ชั้น 4 อาคาร 100 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยอาจารย์ลือพงษ์ลีลพนัง นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และอาจารย์ประจำวิชาปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย โดยคณะที่เข้าเยี่ยมในครั้งนี้ ต่างประทับใจที่ได้รับทราบถึงประวัติของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับ พระธรรมทายาทนานาชาติในโครงการอุปสมบทพระธรรมทายาทนานาชาติหรือ IDOP ได้ปฏิบัติกิจวัตรโดยการออกบิณฑบาตเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ชาวบ้านครับ พระนานาชาติในโครงการอุปสมบทพระนานาชาติหรือ IDOP จาก 3 ประเทศได้ปฏิบัติกิจวัตรโดยการออกบิณฑบาตเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ชาวบ้านโดยมีชาวบ้านมาร่วมใส่บาตรตลอดเส้นทางที่พระธรรมทายาทเดินผ่าน ชาวบ้านต่างรู้สึกปลาบปลื้มปิติใจที่มีพระมาโปรดถึงหน้าบ้าน ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นนี้มาจากความศรัทธาที่ได้พบเห็นพระภิกษุชาวต่างชาติที่มีความเลื่อมใสศรัทธาออกบวชในพระพุทธศาสนาทำกิจวัตรของสงฆ์ ญาติโยมหลายท่านได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจว่าตนเองมีบุญมากที่ได้ใส่บาตรพระและมั่นใจว่าศาสนาพุทธจะยังคงมั่นคงแข็งแรงสืบต่อไป ด้านพระธรรมทายาทนานาชาติท่านต่างประทับใจในศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อพระภิกษุสงฆ์ถึงแม้ว่าจะมีวัตถุสิ่งของไม่มากแต่หัวใจของการให้ของผู้คนที่นี่ยิ่งใหญ่นัก ทำให้ทุกท่านมีกำลังใจในการฝึกฝนอบรมตนเองเป็นเนื้อนาบุญและเพื่อให้ญาติโยมได้บุญมากที่สุดจากทานวัตถุที่ได้รับถวายมา สำหรับการตักบาตรถือเป็นอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำข้าวของในการทำทานต่างๆเช่นข้าวอาหารแห้งมาถวายพระ ประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างบุญกุศลและถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วยโดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกันครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมาอำเภอจอหอจังหวัดนครราชสีมาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนกุมภาพันธ์และพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระโดยมีคณะกัลยาณมิตรจากหลายอำเภอในจังหวัดนครราชสีมามาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยภายในงานพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ นอกจากนี้ทุกท่านยังน้อมถวายมหาทานบารมีด้วยการกล่าวคำบูชาข้าวพระและกล่าวคำถวายสังฆทาน พร้อมทั้งถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนาและร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน สำหรับพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธา อยากจะถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีตหรือดอกไม้ธูปเทียนมาถวายเป็นพุทธบูชา ประดุจพระบรมศาสดายังดำรงพระชนอยู่ การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงถือได้ว่าเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยสาธุชนบางส่วนได้ร่วมพิธีผ่านระบบออนไลน์ เพราะยังอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง GBN พร้อมกันทั่วทุกมุมโลก นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสด้วยความพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศูนย์ โดยมีกัลยาณมิตรเกียรณารักวงศ์ กัลยาณมิตรนิชาออนปิโย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรสุกัญญาฉายอรุณ กัลยาณมิตรดารุณี ทองแดงกายสิทธิ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรเกตนิสา กัลยาณมิตรกิติทัศน์วสติ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรอาจารย์สมบูรณ์ และกัลยาณมิตรอาจารย์มณีบุญกอง เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกีฬานเภสัชหรือยารักษาโรค พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกคนครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองได้จัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระแรม8ค่ำเดือน3ที่ผ่านมาครับ เมื่อช่วงค่ำคืนวันพระแรม8ค่ำเดือน3ที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองได้จัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเนื่องในวันพระ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาระลึกนึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้สวดเอง นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์สงบนิ่งพร้อมทั้งได้เทศสอนธรรมะ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปเป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยคณะผู้มีบุญได้ร่วมกันจุดประทีปสร้างความสว่างไสวไปทั่วบริเวณการจัดงาน นับเป็นภาพที่สวยงาม ซึ่งทุกท่านต่างมีความสงบสำรวม และให้ความเคารพในพระรัตนตรัยทำให้พิธีมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารงานบุญนะครับของวัดไทยในต่างแดนในช่วง World News กับคุณณัฐรดาทิพย์ฉากฉลากครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา แต่ละศูนย์ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ เพื่อให้ผู้มีบุญในต่างประเทศได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน โดยในวันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่ภาพความปลื้มปิติ ณ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ ผ่านระบบซูมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านระบบซูม โดยมีกมิตรวันทองผมทอง และกมิตรวาสนาสีสม เป็นตัวแทนกดปุ่มไฟแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ โดยมีกัลยาณมิตรมาริวันแดงนิเวศ กลุ่มลูกตะวันธรรม และภรดีอุบลรัศมี กลุ่มแก้วเก้า เป็นเจ้าภาพกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ กัลยาณมิตรชนทิชานิทาน กัลยาณมิตรวันทองผมทอง นำกล่าวคำถวายยานพาหนะแก้ว กัลยาณมิตรดวงเดือนลิมปานนท์ กัลยาณมิตรอัจพิมาเขื่อนคำ เป็นเจ้าภาพกล่าวคำถวายอุปกรณ์เครื่องห่มกันหนาว ส่วนกัลยาณมิตรวันทองผมทอง กัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี นำกล่าวคำถวายภัตตาหารน้ำปานะเป็นสังฆทาน สำหรับพิธีบูชาข้าวพระในครั้งนี้ ทุกท่านต่างปลาบปลื้มยินดีในการที่ได้มาร่วมพิธีบูชาข้าวพระผ่านระบบซูม แม้ว่าอากาศในวันนี้จะหนาวเหน็บ อุณหภูมิติดลบ พื้นดินเต็มไปด้วยหิมะสีขาวบริสุทธิ์ ถนนลื่นและอันตรายยิ่งนัก แต่นักบุญสร้างบารมี ก็ไม่เคยหวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นค่ะ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ โดยภายในงานพระภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบางส่วนที่มาร่วมงานที่วัด และสาธุชนส่วนใหญ่ที่ร่วมงานบุญออนไลน์ผ่านระบบซูม ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นอกจากนี้ท่านยังได้มอบโอวาทเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายโคมประทีปเป็นพุทธบูชา โดยมีกระมิตรสงัด กระมิตรละออง กระมิตรพิมพไทย ไตรลังคะ กระมิตรรัชนีโนเลส กระมิตรอนุทิน กระมิตรนงคาร อันทจันทร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้เป็นผู้แทนเจ้าภาพโคมทั้ง 12 คณะ จุดโคมประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ และถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายผ่านระบบซูม โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 124 รูปคนค่ะ คุณผู้ชมคะพิธีบูชาข้าวพระถือเป็นงานบุญใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนค่ะ เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ซึ่งภาพกิจกรรมดีๆเช่นนี้นะคะ เห็นแล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เราชาวพุทธแม้จะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ทุกท่านก็มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เช่นนี้ การสั่งสมบุญและปฏิบัติธรรมค่ะ จะนำพาให้พวกเราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ไปได้ และช่วงนี้นะคะ World News หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้คือข่าว Boonnews ประจำวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะครับ ในช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วทุกมุมโลกครับ ร่วมพิธีจุดประทีปออนไลน์ 2 ล้านดวงถวายเป็นพุทธบูชา สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้ทุกคนทั่วโลกสงบร่มเย็นเป็นสุข พ้นภัยจากเชื้อโรคโควิด -19 ซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในวันมาฆบูชา วันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เวลา 18 นาฬิกาครับ โดยสามารถร่วมพิธีได้ที่ลิงก์นะครับเว็บไซต์ www.dmc.tv/2564 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ขออนุญาตเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ ให้พระภิกษุสามเณรทุกรูปรวมไปถึงสาธุชนทุกท่านนะครับ ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย 100% รวมไปถึงการรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดครับ ทั้งหมดนี้คือข่าว Boonnews ประจำวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boonnews ย้อนหลังได้ครับ ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญสามารถส่งได้ทาง LINE Application โดยการสแกน QR Code และ Line ID รวมไปถึงอีเมลที่ tvdmcnews@gmail.com ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับ ใจความว่า สัจเจนาลิกะวาทินัง จงชนะคนพูดเท็จด้วยคำพูดจริง รณกร อินคำชัย พร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ